สวัสดีมีความสุขทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะมาชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มา สดเหล้าขาวกันนะครับ <laughs> จะมาแนะนำนะครับ จะมาแนะนำมาวิธีการ ไล่แมลงนะครับ วิธีการกำจัดแมลงนะครับ ที่จะมา ยุ่งเกี่ยวกับกล้วยไม้ของเรานะครับ กับพืชผักสวนครัวที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ข้างบ้านปลูกไว้ ทานเองไว้กินเองนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ คือแต่ถ้าเหมือนกับเป็นแบบ ปลูกเยอะๆนะครับ ปลูกเยอะๆเลี้ยงกล้วยไม้เยอะๆปลูกผักเยอะๆก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เป็นวิธีการที่ ทำง่ายๆนะครับ ปลอดภัยนะครับ ทำง่ายๆปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเหมือนกับ ผัก หรือว่ากล้วยไม้ปริมาณน้อยๆนะครับ เราปลูกน้อยๆเลี้ยงน้อยๆนะครับ เราก็ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ วิธีการก็ อาจจะเป็นวิธีการก็จะใช้ เหล้าขาวนะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับ มา หมักนะครับกับเครื่องแกงนะครับ เพราะว่า ความเผ็ดร้อนของเครื่องแกงนะครับ แล้วก็สมุนไพรต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องแกงนะครับ พวกกระเทียมพวกตะไคร้นะครับ พวกพริกต่างๆในไอ้พวกนี้นะครับ มันจะมี รสชาติเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็จะมี เป็นสารบางอย่างนะครับ ที่สามารถช่วยไล่แมลงได้นะครับ จะส่งกลิ่นให้แมลง หนีไปนะครับ แมลงจะไม่มา รบกวนกับพืชผักของเรานะครับ จะเป็นพวก ไอ้ฮวบนะครับ พวกแมลงเต่าทองนะครับ พวก แมลงหลายๆชนิดนะครับ พวกตั๊กแตน ใบข้าวอะไรพวกนี้ที่จะมากัดกินนะครับกล้วยไม้ของเราหรือว่าพืชผักของเรานะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวแอลกอฮอล์นะครับ หรือว่าตัว สารเคมีในกระเทียมนะครับ จะเป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็คือจะสามารถกำจัดพวก เชื้อรานะครับ พวกแบคทีเรียได้ด้วยในตัวนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ ทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือ ไล่แมลงกำจัดแมลงนะครับ แล้วก็ ช่วยนะครับ กำจัดพวก แบคทีเรียนะครับ พวกเชื้อราต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับกล้วยไม้ของเรานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมใช้เป็นเคมีอยู่นะครับ ก็เป็นยาฆ่าแมลงก็จะใช้ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ชื่อสามัญว่าไซเพอร์เมทรินนะครับไซเพอร์เมทรินนะครับ ก็ ขวดหนึ่งก็500ซีซีก็ประมาณ180กว่าบาทนะครับ180 190บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเพลี้ยนะครับ พวกตระกูลพวกเพลี้ยไฟแดงตระกูลพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ชื่อสามัญก็คือพิโพรนิลนะครับพิโพรนิลนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะใช้เคมีนะครับ หรือว่ากรณีที่มันรุนแรงจริง ๆ นะครับ เราใช้พวก สารกำจัดเป็นชีวภาพมันเอาไม่อยู่นะครับถ้าเกิดว่ากรณีมันเอาไม่อยู่เราก็สามารถเลือกใช้เป็นเคมีได้นะครับแต่มันอันตรายนะครับมันมีผลตามมานะครับต่อสุขภาพของเรานะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือไม่แนะนำให้ใช้นะครับแต่ก็รู้ไว้นะครับรู้ไว้เผื่อว่าจำเป็นจะได้หยิบมาใช้ได้นะครับ <coughs> วิธีการทำนะครับวิธีการทำก็คือง่ายๆนะครับเราก็สามารถใช้ เครื่องแกงนะครับเครื่องแกง1ส่วนนะครับอันนี้ผมซื้อมา ห่อละ10 บาทนะครับร้านของชำนะครับก็ถ้าไป ขโมยที่บ้านก็กลัวจะโดนอีโต้นะครับก็เลยต้องวิ่งไปซื้อเองนะครับถุงละ10 บาทก็ซื้อมา2ถุงนะครับ20 บาทก็เดี๋ยวดูว่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับเครื่องแกง1ส่วนนะครับ ใส่ไปนะครับ1ส่วน นะครับก็ใช้สัก2ห่อนะครับ ตวง ก็จะได้ประมาณ เกือบ1แก้วนี้นะครับก็เกือบ1แก้วนะครับอ๋อก็เป็น1ส่วนนะครับก็ใส่ไปก่อนนะครับ1ส่วนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใช้ แอลกอฮอล์นะครับเพื่อเป็นการ หมักเป็นการ ดึงพวกสาร เคมีต่างๆพวกกลิ่นต่างๆที่อยู่ในเครื่องแกงออกมานะครับเพื่อจะช่วยไล่แมลงนะครับก็จะใช้แอลกอฮอล์นะครับ ก็จะใช้เป็น สุรา35 ดีกรีนะครับก็ ขวดละ65 บาทนะครับร้านของชำก็ขวดละ65 บาทก็ต้นทุนก็ประมาณ80 บาท80 กว่าบาทนะครับ85 บาทต้นทุนนะครับก็ใส่ไป แอลกอฮอล์ใช้4ส่วนนะครับ ใช้แอลกอฮอล์4ส่วน นะครับ ได้1ส่วน2ส่วน3ส่วนนะครับ ก็จะได้ประมาณไม่ได้4ส่วนดีนะครับก็ประมาณนี้ก็พอนะครับใช้ได้ก็ประมาณ เอานะครับ แล้วก็คนนะครับคนให้มันละลายเข้ากันนะครับ จริงๆแล้วมันยังมีสูตรที่ จะช่วยกำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยต่างๆอีกหลายสูตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาแนะนำค่อยมาทำให้ดูในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับถ้าจะแบบ เป็นสูตร EM5 สูตรโตจูแบบนั้นเราต้องใช้เวลาในการหมักอย่างน้อย15 วันนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับ กล้วยไม้เยอะๆนะครับกล้วยไม้เยอะๆเราปลูกผักเยอะๆแบบนั้นใช้ได้สูตรโตจูนะครับต้นทุนมันจะแพงกว่านี้นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการหมักนานกว่านี้นะครับ หรืออีกสูตรหนึ่งนะครับก็ใช้ได้นะครับก็จะใช้เป็น เหล้าขาวนะครับ1ขวดแล้วก็เป็นน้ำส้มสายชู 5% แล้วก็ เครื่องพะโล้นะครับก็คือเอากลิ่นจากเครื่องพะโล้มานะครับแบบนั้นก็ใช้ได้นะครับแต่แบบนั้นก็ต้องใช้เวลาหมัก สักประมาณ7วันอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เอาแบบ ง่ายที่สุดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ได้ ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพอยู่นะครับสำหรับปลูกกล้วยไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เมื่อคนให้เข้ากันนะครับทีนี้นะครับ <coughs> ก็ปิดฝานะครับ ทิ้งไว้นะครับปิดฝาทิ้งไว้24 ชั่วโมงนะครับอย่างน้อย24 ชั่วโมงนะครับให้เครื่องแกงมันตกตะกอนนะครับเมื่อเครื่องแกงตกตะกอนแล้วนะครับทีนี้เราก็ เอา ช้อนนะครับช้อนกินข้าวนะครับก็จะใช้ไอ้นี่ตักน้ำใสๆขึ้นมาแล้วก็มาผสมน้ำนะครับก็จะใช้อัตราส่วนในการใช้นะครับก็คือ น้ำหมักเครื่องแกง1ส่วนนะครับต่อน้ำ200ส่วนนะครับ ก็ถ้า เทียบออกมาก็ได้ประมาณ1ช้อนถ้าน้ำ1ช้อนแกงนะครับน้ำนี้ประมาณ1ช้อนแกง1ช้อนกินข้าวนะครับก็ ผสมกับน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าอีก4ส่วนก็200เท่านะครับก็ประมาณ2ลิตรนะครับ1ช้อนแกงกับน้ำเปล่า2ลิตรนะครับแล้วก็ใส่ป๊อกกี้นะครับใส่ป๊อกกี้แล้วก็ไปฉีดนะครับ ตาม พืชผักต่างๆที่เราปลูกตามกล้วยไม้ตามดอกอะไรก็โดนได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ฉีดช่วงเย็นๆนะครับเพื่อไล่แมลง วิธีนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นการฆ่านะครับเป็นการ ขับไล่นะครับเป็นการขับไล่เพื่อให้แมลงมันได้กลิ่นแล้วก็จะไม่มารบกวนนะครับเพราะว่าพวกแมลงพวกนี้สังเกตดูนะครับถ้ามันแมลงชนิดไหนไปชอบกินพืชชนิดไหนก็จะไปกินแต่พืชชนิดนั้นพืชอื่นๆมันก็จะไม่ค่อยมั่วนะครับ เพราะว่า เขาจะใช้วิธีการสัมผัสด้วยกลิ่นนะครับสัมผัสด้วยกลิ่นว่าพืชชนิดนี้เหมาะกับเขาเขาชอบเขาก็จะไปตามกลิ่นที่เขาชอบนะครับแต่ทีนี้ ในเครื่องแกงนี่สังเกตดูนะครับจะไม่ค่อยมีแมลงนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกพริกพวกอะไรเนี่ยมีเหมือนกันนะครับแต่น้อยนะครับ อย่างเหมือนกระเทียมอย่างเหมือนอะไรพวกนี้แมลงก็จะไม่ค่อยมารบกวนนะครับก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับเป็นวิธีการง่ายๆก็ลองนำไปใช้กันได้นะครับทวนนะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ เครื่องแกง1ส่วนนะครับใช้เครื่องแกง1ส่วนนะครับใช้ เหล้าขาว4ส่วนนะครับมาคนมาผสมกันนะครับแล้วก็นำ ไป ทิ้งไว้นะครับหมักทิ้งไว้24ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตักน้ำ ที่ว่าเป็นไม่ตกตะกอนน้ำใสๆด้านบนนะครับมาใช้1ส่วนต่อน้ำ200ส่วนก็คือ1ช้อนชาต่อน้ำ2ลิตรนะครับก็นำไปใช้ได้นะครับก็เป็นสูตรที่ ใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเป็นสูตรเก่าแก่นะครับก็ใช้กันมานะครับก็ใช้ได้ผลนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปเดี๋ยวจะมา แนะนำสูตรอื่นๆให้นะครับสำหรับพวกเพื่อนๆพี่ๆที่ เลี้ยงกล้วยไม้เยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงต่อสุขภาพด้วยการใช้เคมีนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำสูตรต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ